สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชม
อ่า
เข้าสู่ช่อง YouTube Channel ครับ
คิดว่าคู่นี้ ไม่เกินห้าโมงครึ่งจบก็จะมีการมอบรางวัลแล้วก็
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับ
จะมีพิธีปิดนะครับ ต้องรีบกลับนะครับ
เป็นการแข่งขันปิงปองคนตาบอดครับ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศครับ ประเภทสายตาเรือนราง
สากขอเงียบๆหน่อยครับ
นะครับ ธนภูมิภักตราครับ
ครับ
พบกับไพฑูรย์ปานฤทธิ์ครับ
ผลการเสี่ยงนะครับ ไพฑูรย์
ตอนนี้กำลัง
อ๋อไพฑูรย์เอาก้อย
เสี่ยงแดนกันอยู่ครับ
แต่ไม่ได้ก้อย
ใครจะเป็นผู้เสิร์ฟก่อนในเซตที่หนึ่ง
อ่า ได้ไปแล้วรอบ ได้ไปแล้วรอบก่อนนะฮะ อ่า อ่าเนี่ยเทปเขาเรียกว่าน้านะครับ ไพฑูรย์อยู่ฝั่งป้อมยามธนภูมิอยู่ฝั่งโรงอาหารนะฮะ
ปิงปองคนตาบอดเนี่ยนะครับจัดกันมา สิบเอ็ด ครั้งครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ด
ไพฑูรย์เสิร์ฟก่อนนะครับ
ไพฑูรย์ครับ จะได้เสิร์ฟก่อนในเซตที่หนึ่ง
อ่าเทปได้แต้มนะครับ
อ่าธนภูมิได้แต้มครับ ออกนำหนึ่งต่อศูนย์
ศูนย์หนึ่งไพฑูรย์เสิร์ฟ อะไรไพฑูรย์ เทปเสิร์ฟธนภูมิเสิร์ฟนะครับสองศูนย์
ธนภูมิครับนำสองศูนย์ครับ
ธนภูมิเสิร์ฟ
สามศูนย์ครับ
สามศูนย์ ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
อ่าหนึ่งต่อสามครับไพฑูรย์ไล่ขึ้นมา
ไพฑูรย์เสิร์ฟ หนึ่งสาม ไพฑูรย์เสิร์ฟหนึ่งสี่
สี่หนึ่งครับ ธนภูมินำครับ
ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับธนภูมิเสิร์ฟ
สองต่อสี่ครับแหมเกมเร็วมากครับ ธนภูมินำอยู่สี่สองอ่าลูกออกไปครับ ไพฑูรย์ตีออกครับห้าสองครับ
ธนภูมิจะเสิร์ฟแรงมากนะธนภูมิ เสิร์ฟใหม่นะครับเสิร์ฟใหม่ถ้าเสิร์ฟเสียครั้งหนึ่งเสียแต้มนะครับ
เสิร์ฟใหม่ครับลูกแรงครับ ต้องเสิร์ฟใหม่ ต้องเสิร์ฟเบาๆนะครับ แล้วเสิร์ฟตรงกลางด้วย
ไพฑูรย์เสิร์ฟสามห้านะครับ
สามต่อห้าครับ ไพฑูรย์ไล่ขึ้นมา
สามห้า สามหกนะครับไพฑูรย์เสิร์ฟ
สามต่อหกครับ ธนภูมินำครับหกสาม
อ่าเสิร์ฟใหม่นะครับสามหกไพฑูรย์เสิร์ฟใหม่
ลูกน่าจะแรงนะครับ ต้องเสิร์ฟใหม่ ไพฑูรย์ได้ครับ ไล่ขึ้นมาเป็นสี่ต่อหก
เปลี่ยนเปลี่ยนหกสี่ธนภูมิเสิร์ฟ อ่า หกหกห้า
หกต่อห้าครับมาแล้วครับ ไพฑูรย์ได้มาหลายแต้มติดกันเลย
ออก
ลูกออกครับ
ลูกออกนอกโต๊ะลูกออกนอกโต๊ะ
อันนี้เป็นแต้มของใครครับ
จังหวะไม่ดีฮะตัวไม่ดี
ลูกออกไปนะครับเมื่อสักครู่
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ห้าเจ็ดไพฑูรย์เสิร์ฟ
อ่าเจ็ดห้าครับธนภูมิได้ไปครับแต้มนี้
ห้าแปดไพฑูรย์เสิร์ฟ
แปดห้าครับธนภูมินำอยู่สามคะแนน
เซฟตีออกแล้วครับ
อ่าลูกออกข้างไปครับออกจากโต๊ะไปเลยครับ
เพชรเสิร์ฟนะครับ แปดหก
หกต่อแปดครับไพฑูรย์ไล่ขึ้นมา
ธนภูมิเสิร์ฟนะครับแปดหก ธนภูมิเสิร์ฟแปดเจ็ด
เจ็ดต่อแปดครับไพฑูรย์ได้ขึ้นมาหลายแต้มติดเลยครับ
ออกไหม
เอาลูกหลุดออกข้างไปครับ
โดนไม้แปดแปดไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับ
อ่า มีโดนไม้ก่อนนะครับแปดเท่ากัน
โอ้ธนภูมิได้แต้มนะครับไพฑูรย์เสิร์ฟ
อ่าเก้าแปดครับธนภูมิ
แปดเก้า ธนภูมิได้แต้มนะครับ
สิบต่อแปดครับ
ธนภูมิเสิร์ฟสิบแปด
เป็น set point ของธนภูมิ
สิบ อ่าธนภูมิเสิร์ฟต่อนะครับสิบเก้า
อ่า เก้าต่อสิบครับไพฑูรย์ไม่ยอมครับไล่ขึ้นมา อ่าลูกออกครับ
อ่าเกมนะครับไพฑูรย์ตีออกนะครับ
ธนภูมินะครับเก็บเซตที่หนึ่งไว้ครับ ชนะไปสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ เกมค่อนข้างเร็วครับ
เบิร์
ประเภทสายตาเรือรางนะฮะ
จังหวะไม่ดีตีแล้วมันโต๊ะกระดกนี่แย่เลยเนี่ย
ชิงอันดับที่หนึ่งด้วยครับ ชิงความเป็นหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเซตที่สองครับ
ไปบอกให้ไลน์เฮามาปูพื้นใหม่
เป็น ไพฑูรย์นะครับ
ผู้หญิงแข่งจบหรือยังครับผู้หญิง ใครได้แชมป์บ้างครับ บอสนิทใครได้ครับ โอ้
นะครับมีการ
ลอง
แข่งขันจบกันไปแล้วบ้างนะครับบางประเภท
อ่าลองชลิตา นะครับ มีใครคาไทยอนัญญาไหมครับรอบนี้ เยอะอยู่นะ ตาเห็นเรือรางมีใครบ้างครับเห็นเรือรางใครได้แชมป์ผู้หญิง พิชยา เออกรรมการได้แชมป์นี่เงินเข้าสมาคมนะครับ แล้วที่สองใครนะครับ ธีรการใจหาน นะครับแชมป์เก่า นะครับ
ครับแชมป์ฝ่ายหญิงมีการเปลี่ยนมือด้วยนะครับทั้งตาบอดสนิทแล้วก็สายตาเรือรางครับ
เซตที่สองนะครับ
อนัญญาแม้นชนครับได้แชมป์ไป
ใครเสิร์ฟก่อน อ่าธนภูมิเสิร์ฟก่อนนะครับ
ประเภทสายตาเรือรางครับเป็น
ศูนย์ศูนย์
พิชยาครับเซตที่สองเริ่มครับธนภูมิ เสิร์ฟ
ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับธนภูมิเสิร์ฟศูนย์หนึ่ง
ไพฑูรย์นำก่อนครับหนึ่งศูนย์ครับแต้มแรก
ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
สองศูนย์ครับไพฑูรย์นำ
ไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับสองศูนย์ ออกนะครับไพฑูรย์ได้แต้ม
ลูกออกนะครับ สามศูนย์ ครับไพฑูรย์นำครับแม่ไพฑูรย์ต้องการเซตนี้ครับเพื่อตีเสมอครับ
ไพฑูรย์เสิร์ฟ ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
โอ้นำห่างได้ครับ สี่ศูนย์ ครับไพฑูรย์
ศูนย์ห้านะครับ ธนภูลเสิร์ฟ
ห้าศูนย์ เลยครับรวดเร็วครับ อ่าลูกติดเน็ตครับ หนึ่งต่อห้า
ไม่ไม่เปลี่ยนเสิร์ฟ หนึ่งหนึ่งห้า ไพฑูรย์เสิร์ฟเออห้าหนึ่งไพฑูรย์เสิร์ฟ ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
อ่าหกหนึ่งครับเป็นแต้มของไพฑูรย์
หกหนึ่ง ไพฑูรย์ได้นะครับ
อ่าเจ็ดหนึ่งครับ
เทปเสิร์ฟนะครับหนึ่งเจ็ด
นำห่างเลยครับไพฑูรย์
สองแปดสองเจ็ดนะครับ
อ่าสองต่อเจ็ดครับ
ธนภูลเสิร์ฟต่อ
ธนภูมิไล่ขึ้นมาห่างๆ
สามเจ็ดไพฑูรย์เสิร์ฟครับ
สามต่อเจ็ด
เจ็ดสาม แปดสี่เอ้ยแปดสามนะครับไพฑูรย์เสิร์ฟต่อ
แปดต่อสามครับ อีกสามคะแนนเพื่อตีเสมอ
เทปได้นะครับเทปเสิร์ฟต่อเทปเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟสี่แปด
สี่ต่อแปดครับธนภูมิไล่ขึ้นมา ห่างสี่คะแนนช่องว่าง อ่าลูกออกครับ
โดนไม้นะครับ สี่เก้านะครับเทปเสิร์ฟสี่เก้า
โดนไม้ของธนภูมิออกครับไพฑูรย์ได้แต้มเป็นเก้าต่อสี่อีกสองคะแนน
สิบไพฑูรย์เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับไพฑูรย์สิบต่อสี่
อ่า สิบต่อสี่ครับ set point ของไพฑูรย์เพื่อตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตแล้ว
set point นะครับ โอกาสมีเซตสามศูนย์นะครับ
อีกลูกเดียวครับ อ่าลูกออกไปครับ
เซตที่สามนะครับ ต้องมีเซตสามนะครับ
เป็นแต้มของ ไพฑูรย์ครับชนะไปสิบเอ็ดต่อสี่
สมกับเป็นคู่ชิง
นะครับ ต้องมาตัดสินกันในเซตที่สามนะครับ ใครจะได้แชมป์ครับ เซตที่สามเนี่ยนะครับจะเป็น
ถ้าเป็นข้างนอกมันจะมี showdown เป็น
ไพฑูรย์ได้เสิร์ฟก่อนนะครับ
showdown ต้องไปหาโต๊ะ showdown มาให้พวกเราเล่นดีกว่า
นี่อาจจะคึกคักหน่อยครับ
showdown คล้ายๆกระป๋องนะแต่ลูกมันใหญ่กว่าตีมัน
ทางประเภทหญิงแข่งจบไปแล้วก็เข้ามาดู ประเภทชายแข่งขันกันแล้วครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศคู่สุดท้ายครับ
Showdown นี่ต้อง
เพศชายก็คือ
หมายถึงมือตีนะ
สายตาเรือลางนะครับ ธนภูมิภักตราพบกับไพฑูรย์ปาริศเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเซตครับ
ชลบุรีตั้งแต่ปีสองห้าสามหนึ่งหรือเปล่า
ต้องตัดสินกันในเซตที่สาม
อ๋อผมไปยังไม่ได้เหรียญ ตอนปีสองห้าสามสองที่สุพระชาสายโอปอได้เหรียญทองแดงนะฮะไปตีกับคนนั่งวีลแชร์ โอปอโม้ให้ผมฟังตอนนั้นปีสามสอง
เดี๋ยวใครที่ทายแชมป์มาก็
หงไทยนะหงไทย
ลุ้นรางวัลกันแล้วครับ
เดี๋ยว
ใครทายถูกได้ห้าร้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
เดี๋ยวไพฑูรย์เดี๋ยวเลิกแล้วต้องไปตรวจฉี่ด้วยนะครับ
ใครทายธนภูมิใครทายไพฑูรย์ก็ลุ้นกันแล้วครับอีกเซตเดียวก็จะรู้ผลแล้วครับ
ไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับศูนย์ศูนย์นะครับ
เซตที่สามเกมเริ่มครับไพฑูรย์เสิร์ฟ แต้มแรกเป็นของธนภูมิ
ธนภูมิได้แต้มนะครับไพฑูรย์เสิร์ฟ
หนึ่งศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่ง
อ่าสองศูนย์
ธนภูมิเสิร์ฟนะครับธนภูมิเสิร์ฟ
ธนภูมิได้แต้มนะครับ อ่าลูกออก
ธนภูมิเสิร์ฟ
หนึ่งต่อสองครับ
สองหนึ่งเก็บลูกด้วยครับ
ลูกปิงปองแตกนะครับ ต้องเปลี่ยนลูก
เป็นเสิร์ฟนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ ไพฑูรย์เสิร์ฟหนึ่งสาม
สามต่อหนึ่งครับธนภูมินำนี่เป็นเซตตัดสินนะครับเสมอกันมาได้มาคนละเซต
ไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับหนึ่งสี่นะครับ
อ่าลูกหลุดออกนอกโต๊ะไปเลย สี่หนึ่งครับธนภูมินำครับ โอ้ลูกหลุดออกจากโต๊ะไปบ่อยเลยครับเกมนี้
อันนี้ใคร เทตีออกนะครับ เป็นเสิร์ฟสี่สอง
สองต่อสี่ไพฑูรย์ไล่ขึ้นมา
ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
อ่าสามสี่ครับไพฑูรย์ได้มาสองแต้มติดกัน
ตอนนั้นไพฑูรย์ใส่เบอร์หกแล้วโดนวิรัตเตะที่สนามบอลนะครับ เพื่อนวิรัตบอกว่าตีเบอร์หกตีเบอร์หกนะครับให้จับเบอร์หกเอาไว้ นะฮะ ไพฑูรย์ตีออกเลยครับ
อ่าลูกออกครับ
เป็นเสิร์ฟสามห้านะฮะ
ห้าต่อสามครับธนภูมินำ
สามหกไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับ
ดูว่า ธนภูมิจะ ปิดเซตได้หรือไม่ครับถ้าปิดเซตก็แชมป์เลยครับหกสาม
อ่ะ โอเปลี่ยนฝั่งลืมไปนะฮะเมื่อกี้ลืมไป
อ่าต้องเปลี่ยนฝั่งครับถึง
มันเร็วมากลืมไปเปลี่ยนฝั่งโทษที
ถึงแต้มที่หกต้องเปลี่ยนฝั่งก่อนนะครับ
ดูเพลิน
เซตตัดสินนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ต้องเปลี่ยนฝั่งกันหกแต้มเปลี่ยนฝั่งครับ
เท่าไหร่นะ เป็นเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ ธนภูมิเสิร์ฟหกสี่ เอ้หกห้านะครับธนภูมิ
ห้าต่อหกเลยครับไพฑูรย์ได้มา
หกเท่านะครับไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับหกเท่า
หลายแต้มติดเลยหกเท่าแล้วครับ ตีเสมอแล้วครับไพฑูรย์ ได้มาสามสี่แต้มติดกันเลยครับ
อ้าว
อืมลูกหลุดออกนอกโต๊ะไปเลยครับ
หกเจ็ดนะครับไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับหกเจ็ด
เจ็ดต่อหกครับ ธนภูมินำอ่าแล้วก็
เป็นเป็นเสิร์ฟนะครับ
แต้มเป็นของใครครับ
ธนพงษ์เสิร์ฟแปด
เจ็ด
หก
แปดต่อหกครับธนภูมินำ
แปดเจ็ดนะครับไพฑูรย์ได้แต้ม
เจ็ดต่อแปดไพฑูรย์ เอาละครับ เกมจะสนุกตรงนี้แหละครับ
แปดเท่านะครับแปดเท่าไพฑูรย์เสิร์ฟ
แปดเท่ากัน อีกคนละสามแต้มครับใครจะได้ไปครับใครได้ก็แชมป์เลยโอ้โหตีลูกหลุดออกนอกโต๊ะไปเลยครับ
โอ้ เทปตีออก เทปตีออกเลย เก้าแปดไพฑูรย์เสิร์ฟ
เป็นแต้มของไพฑูรย์ไพฑูรย์ต้องการอีกสองคะแนนเพื่อปิด เกมแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองจะทำได้หรือไม่ครับ
เก้าเท่ากันเทปเสิร์ฟ
เก้าเท่ากันธนภูมิไม่ยอมครับ
ธนภูมิเสิร์ฟโหสูสีมากนะครับมาเซตที่สามเก้าเท่าเนี่ย ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
อืม
ไพฑูรย์ได้เปลี่ยนนิดหน่อยเพราะเทปเสิร์ฟนะครับเก้าต่อ
ไพฑูรย์ครับสิบเก้าครับเป็น match point ครับ
สิบ เปลี่ยนลูกไหม
อ่าแล้วครับ
อ่าไพไพเทปเสิร์ฟนะครับเก้าต่อสิบ
ลูก น่าจะแตกแล้วครับความรุนแรง เริ่มมาเกิดแล้วครับท้ายเกมเก้าต่อสิบ
อ่า
อ่าสิบเท่ากันครับ
ดิวนะครับดิว
สิบเท่ากันดิวครับ
ดิวนะครับสิบเท่ากัน
ใครนำห่างสองคะแนนก่อนก็ ชนะไปครับ ธนภูมิหรือว่าไพฑูรย์
ใครเสิร์ฟเปลี่ยนไปที่ไพฑูรย์ใช่ไหม อ่าไพฑูรย์เสิร์ฟ
ไพฑูรย์จะเป็นผู้เสิร์ฟก่อนครับพอถึงดิวครับก็จะเป็นผัดกันเสิร์ฟคนละลูก
เสิร์ฟคนละลูก เอ่อ ณัฐทูลขอเวลานอกดมยาฮะ
ปิงปองนี่ดูเหมือนจะไม่เหนื่อยนะครับแต่ตีไปตีมามันก็
สิบเท่ากันนะครับ ไพฑูรย์เสิร์ฟนะครับ
ลากยาวก็เหนื่อยแล้วครับ สองเซตสามเซต
โอ
ยิ่งสู้สี
ไพฑูรย์ได้แต้มนะครับ
อ่าไพฑูรย์ได้แต้มสิบเอ็ดสิบ
เทปเสิร์ฟนะครับสิบสิบเอ็ด
match point ของไพฑูรย์อีกครั้งหนึ่ง อ่าแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมครับเป็นไพฑูรย์ปานฤทธิ์ครับ
รองแชมป์เก่าเมื่อหลายปีก่อน
เอาชนะพักธนภูมิภักตราไปครับ สองต่อหนึ่งเซตครับเซตที่สามนี่
อ่าเซตสองครับ
สิบสองต่อสิบครับ
จบแล้วใช่ไหมฮะ
คว้าแชมป์ประเภทสายตาเรือราง
อ่าที่หนึ่งนะฮะที่หนึ่งนะครับ
ประเภทชายนะครับไปครอง
ประเภท สายตาเรือลานะครับที่หนึ่งไพฑูรย์ปานวิทย์ที่สองธนภูมิพักตรา
ส่วนธนภูมิก็ได้อันดับสองนะครับ หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้แล้วนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่ ที่สามนฤพรสุขสมแล้วก็ที่สี่นพพลมโนคำนะครับ